ผู้ที่มีหน้าที่ยื่นแบบภาษีหักณที่จ่ายภงด3และภงด53ให้กับบริษัท สามารถใช้โปรแกรม FlowAccount ในการออกหนังสือรับรองหักณที่จ่าย และดาวน์โหลด Text File เพื่ออัปโหลดในโปรแกรมโอนย้ายข้อมูลของกรมสรรพากรได้แล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะทำการยื่นแบบได้เนี่ยเราก็ต้องทำการติดตั้งโปรแกรมโอนย้ายข้อมูลใบแนบก่อนนะคะ แต่ว่าผู้ที่ใช้งาน Windows 10 เนี่ยพอทำการดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วก็มักจะเกิดปัญหาใช่ไหมคะ ก็คือดาวน์โหลดมาแล้วเปิดโปรแกรมไม่ได้ หรือว่าเปิดได้ แต่ก็เป็นภาษาอะไรไม่รู้ผิดเพี้ยนไปหมด แล้วเราจะแก้ไขยังไงคลิปนี้มีคำตอบให้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ e-filing ของกรมสรรพากรก่อนค่ะ แล้วก็เข้าไปที่บริการอื่นๆ จากนั้นเลือกดาวน์โหลดโปรแกรมค่ะ โดยโปรแกรมภงด3และภงด53เนี่ยจะแยกกันคนละโปรแกรมนะคะ เรามาเริ่มกันที่ภงด3กันก่อนค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอให้เราเลือก 4 ตัวดาวน์โหลดด้วยกันนะคะ ให้เราดาวน์โหลดที่โปรแกรมโอนย้ายข้อมูลใบแนบภงด3ที่เป็นนามสกุล .exe นะคะ พอดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ให้กลับไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกไฟล์นะคะ ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็กด next ได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้โปรแกรมมาแล้วนะคะ ลองดับเบิลคลิกเปิดไปดูค่ะอะเปิดโปรแกรมไม่ได้ มี error ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราต้องสวมบทเป็นโปรแกรมเมอร์นิดนึงแล้วล่ะค่ะ วิธีแก้ไขสำหรับคนที่ใช้งาน Windows 10 นะคะ ก่อนอื่นให้ไปที่ช่องแว่นขยาย หรือว่าช่องค้นหาข้างๆปุ่ม Start ตรงนี้นะคะ แล้วค้นหาคำว่า CMD หรือโปรแกรม Command Prompt นั่นเองค่ะ ให้เราคลิกขวานะคะ และกดเลือก Run as Administrator นะคะ ก็จะได้โปรแกรมหน้าตาจอดำๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะ จากนั้นให้พิมพ์ตัวอักษร cd เว้นวรรคจุดจุด slash จุดจุดนะคะ แล้วก็กด enter ค่ะ จากนั้นพิมพ์ตัวหนังสือตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กด enter อีกครั้ง ปิดหน้าต่างได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะให้ทำการดาวน์โหลด 7 ไฟล์นี้ติดตั้งลงเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะคะ ส่วนลิงก์เดี๋ยวเดียแปะให้ใน description ค่ะ พอกดลิงก์และดาวน์โหลด 7 ไฟล์มาแล้วนะคะ ให้ไปที่หน้าดาวน์โหลดในคอมพิวเตอร์ค่ะทำการ Copy 7 ไฟล์นี้นะคะ โดยเลือกที่คลิกขวา Copy หรือว่าจะกด Ctrl C ในแป้นพิมพ์ของเราก็ได้ค่ะ จากนั้นเข้าไปที่ Drive C นะคะ เลือกโฟลเดอร์ Windows ค่ะ แล้วก็คลิกที่โฟลเดอร์ syswow 64 นะคะทำการคลิกขวาแล้วก็วางไฟล์ไปได้เลย ถ้ามี Pop up Replace ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็กด Replace ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วให้ทำการค้นหา CMD อีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิกขวากดเลือก Run as Administrator เหมือนเดิมเลยค่ะ พิมพ์ตัวอักษร cd เว้นวรรคจุดจุด slash จุดจุดแล้วก็กด Enter ค่ะ ต่อด้วยคำสั่งตามนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วกด Enter อีกที ในขั้นตอนนี้นะคะ หากว่าทำถูกต้องเนี่ย ก็จะมีข้อความขึ้นลักษณะตามภาพนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ ตอนสุดท้ายนะคะ ให้ Copy คำสั่ง 6 แถวดังนี้นะคะ ไปวางต่อไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กด Enter เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กดปิดโปรแกรม Command Prompt ได้เลยค่ะ แล้วก็ลองเข้าไปเปิดโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เท่านี้ก็จะใช้ได้แล้วค่ะ ซึ่งลิงก์ต่างๆที่ต้อง Copy ไปวางนะคะ เดี๋ยวเดียแปะไว้เป็นไฟล์ให้ใต้คลิปเลยค่ะ เท่านี้ก็สามารถใช้งานโปรแกรมโอนย้ายข้อมูลใบแนบภงด3ได้แล้วนะคะสำหรับใครที่เปิดมาแล้วเจอกับปัญหาใหม่ คือภาษาในโปรแกรมเนี่ยอ่านไม่รู้เรื่องเลย ผิดเพี้ยนเป็นภาษาต่างดาวไปหมด มีวิธีแก้ไขง่ายๆ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ